ตอนนี้ก็อยู่สวีเดนแล้วนะครับ กลับมาได้ 2-3 มื้อแล้ว มื้อนี้สิพามาเก็บฟืนอีกคือเก่าแล้วครับ ไปดูฟืนกัน ปีนี้ซื้อหลายแน่ครับ ประมาณ 10 คิวล่ะครับ 10 คิวก็จะประมาณ 6,000 กว่าครับ กลับมาแต่เมืองไทยก็มาได้ตัดหญ้านะครับ ได้ตัดหญ้า เสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ตัดหญ้าครับ ผู้ช่วยตัวน้อย พี่โน่โชว์กางเกงครับ ไหนกางเกงพี่โน่ ไหนกางเกงพี่โน่
หนึ่งจับให้ดู
ไหนกางเกง เอากางเกงพี่โน่มาดิ
ให้ดู Good night ว้าย
นี่แหละครับ เพิ่นอยากออกมาล้ามาทางนอกนี่ เขียวแต่พ่ออยากพาออกมา อยากออกมาเลยข้างนอก พี่โน่ไปขนฟืนไหมลูก ไปขนฟืนไหม ไปช่วยป๊าป๊านะ
ฮะ
ช่วยป๊าป๊าไหม เอาขนไว้ไหน
นี่ อยากเก็บ เก็บมองอ่ะ
นี่แหละครับ งานประจำปีของเฮา ขนฟืนทุกปี ปีนี้หลายแน่ เพราะค่าไฟมันแพงนะครับ เฮาได้จุดใส่เตาเอานะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ กลับมาจากเมืองไทยกะ มาฮอดนี่กะหนาวจักหน่อยนะครับ 14-15 องศานะครับ ก็เป็นหนาวๆแน่นะครับ ได้ใส่เสื้อแขนยาวเอา ครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับ
ป๊าป๊าเสียงอะไร
เสียงแทรกเตอร์ลูก
แล้วตุ่มอะไร
เพื่อนบ้านก็ซื้อฟืนคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นซื้อน้อยกว่าเฮา สองตายาย นี่ครับ ข้างบ้าน ไปครับ ไปเริ่มขนฟืนกันเลยนะครับเฮาครับ ไป เก็บเร็ว ขนเร็ว ดูด้วย ทำอะไรน่ะ ดูด้วย
เออ
โยนไปนู่น
อะไร มีอะไร ป๊า ป๊า
อะ เออ ฮะ ครับเอาไว้นั่นแหละ ได้เกือบครึ่งแล้วครับได้เกือบครึ่งแล้ว
อื
เนาะ
อืม
เบรกครับเบรก
เปลี่ยนมือ
มาม่าป๊าป๊าถ่ายพลอยแล้วก็ถ่ายกัน
หันมาจากทางพี่กับถือเรา หันมา
พักกินกาแฟครับ
ไม่หัน
<laughs> พักเบรกพักเบรกครับกินกาแฟครับ งานเยอะ
พี่เรากินอะไร
อืม
ซ้ำอะไรพี่โน่ไหนดูกางเกงสิ
ถ่ายกางเกงนี่เนี่ย
อืม
ปื้อ พี่โน่ตัดหญ้าเหรอ
อืม กลับไม่ได้
บนสิ ใช่ไหม
ไม่เอา
กี่วันถึงจะเสร็จ
ประมาณว่า
<laughs>
2 วัน 3 วัน
และวันที่1ตอนนี้มี3คลิปแล้ว
ปวดหลัง
อีโน่ล่ะ
ฮะ นู่นอยู่ในรถนู่นมันจะขับรถอยู่นู่น จะขับรถไปเอาโปสเตอร์อยู่นู่น
อะไรอีโน่ ถุงมือหาไม่เจอ อยู่ใกล้ๆเองมันไม่โยน
โยนแล้วก็ ไปก้มอีก
ถุงมือมา จะเรียงหรือจะอันนี้
แล้วแต่
จะยืนเนี่ยจะได้ไม่ปวดหลัง
ไปถุงมืออีกก่อน ครับ กองแรกก็เสร็จแล้วครับ ยังเหลือเยอะอยู่เลย ที่แรกเสร็จไป อันที่สอง กองที่สองจะมากองไว้นี่ครับ มาเรียงไว้นี่ มาเรียงไว้ตรงนี้ครับ นี่ ที่ก้อยมันขึ้นประมาณ ส่ำหน้าต่างแหละครับ กองที่สอง กองที่สองหมดไปก็สิเหลืออีกเยอะๆ เดี๋ยวผมสิหาหม้องไว้อีกอยู่ บ่พอแล้ว ครับ เดี๋ยวมาชมตอน ก่ออันที่สองนะครับ ไปเลยวันที่สองของการเก็บฟืนของเรา ผมจะเอามาไว้นี่นะครับ นี่ครับ นี่ไว้นี่ ฟืนที่เหลืออยู่ เหลือหลายอยู่ครับนี่ ไป ทำงานกันเลยครับพี่โน่ ทำงานกันลูก เก็บฟืนกันนะ เอาผ้าออกก่อนนะครับ พี่โน่ลากผ้าออกมาเร็ว
ว้าว
ผ้าไว้ตะคุ่มนะครับนี่ ไป
วันนี้ไปเก็บกัน
นะครับ สิพาเก็บฟืนนะครับทีนี้ครับ ครับ เต็มแล้วครับข้างนอกครับ เต็มหมดแล้ว นี่ครับ ฟืนที่เหลือ เดี๋ยวผมจะเอา พาเลตตัวนี้นะครับพาเลตตัวนี้ กับตัวนี้ มาเลี่ยงกันไว้นี่แหละครับ ก็ขึ้นเรื่อยๆ ก็ขึ้นเรื่อยๆแล้วข้างในห้องมันจะมีช่องว่างอีกอยู่ ช่องว่างอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไปดูกัน นี่ช่องว่างที่เหลือพอที่ใส่ได้นะครับ ผมจะมาใส่ไปนี่แหละ ครับมาดูกันต่อเลย ครับเต็มแล้วครับเต็มแล้ว เต็มแล้วครับเต็มแล้ว ข้างนอกยังเหลืออีกเยอะนะครับ ไปต่อกันเลย